สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายนนะครับ 18:11 น.ครับดูภาพรวมของ Dollar Index นะครับ XAU Bitcoin Ethereum แล้วก็ US Oil นะครับเมื่อกลางวันนะครับตอน 11:43 น.นะผมอัปเดตรูปนี้ไปนะครับ XAU มองเด้ง sell นะครับใกล้ 1820 นะครับ Stop Loss เป็น 1827 1829 นะครับเป้าหมายลงมาต่ำกว่า 1812 นะครับ ถ้าหลุด 12 มามันจะลงมาต่อ 1805 1800 หรือว่า 1795 นะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะ คือเมื่อถ้าเราดูภาพเมื่อวานนะเมื่อวานเขาเด้งขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ย่อลึกมาย่อลึกมา เปิดเช้าเนี่ยมันเด้งแค่ 1822 นะเด้งน้อยนะครับแบบนี้เราเรียกว่าเด้งนะครับ พอมันเด้งน้อยเนี่ยมันโอกาสจะหลุดโลสูง นะครับมีโอกาสจะหลุดต่ำกว่าโลเดิมสูงมาก นะครับแต่ว่าลักษณะเขาจะลงเนี่ยเขาจะลงมาก่อนแล้วเขาจะเด้งทีหนึ่ง นะครับอาจจะเด้งไปทางเนี่ยครับใกล้ๆกับ 1920 เนี่ย แต่ว่าคาดว่าจะยังไม่ผ่าน 22 เนี่ยเราค่อย sell มานะ แล้วก็ TP ก็ลงข้างล่างเลยครับ สัดส่วนแรกๆก็มี 1,811 นะครับ 1,807 1,805 ถ้าลึกกว่านั้นมี 1,800 นะตัวเลขกลมๆก็คือ 1,800 นะ เดี๋ยวไปดูภาพล่าสุดกันนะครับตัวอื่นมี คำถามนะมีคุณรักนะครับรักแซดบอกว่าอาจารย์มุมมอง BC หน่อยเข้าไปได้หรือยังครับไม่มีของ นะฮะอันนี้แอดมินตอบแทนผมไปนะครับ ให้รอก่อนเพราะว่ามันจะลงมาทาง 19,000 นะครับ ตอนที่แกถามเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆนะมันจะลงมา 19,000 นะเมื่อเช้าเนี่ยถ้าดูคลิป เมื่อเช้าเนี่ย ผมบอกว่าจะลงมาทางนี้ นะครับแล้วก็ อันอื่นนะ อันนี้ก็ตอนที่แอดมินอัปเดตไปเนี่ยเขาลงมานะครับ ลงมาเกือบ1,000 เหรียญนะครับชั่วโมงกว่าๆเอง นะครับทองลงอีกไหมนะครับคุณเบนถามลงอีกไหม นะครับกำลังก็แอดมินตอบว่ามันลงต่อได้ นะครับลงต่อได้นะครับของคุณจีติด buy BC 21,000เนี่ยมันไกลไปนิดนึง คือเมื่อเช้าเนี่ย มันอยู่ที่ 20,000 นะจริงๆถ้าจริงๆนะถ้าสมาชิกติดตรงไหนบอกเร็วๆนะครับเมื่อเช้ามันอยู่ 20,000 กว่า นะครับแล้วมันลงมา 19,000 เนี่ยจริงๆน่าจะบอกแต่แรกเพราะว่าถ้ารู้แบบนี้มันน่าจะได้ sell hedge ลงมาบ้างนะครับของคุณภาษาเหมือนกันนะครับ ติด 1821 ของคุณตุ๊ก 1833 นะคือตอนนี้มันลงมา XAU มันมา 1810 แล้วนะครับ ถ้าดูตอนใกล้ๆเที่ยงอ่ะเราบอกว่ามันน่าจะลงมานะครับ ถ้ารู้ว่ามันติดตรงนี้นะครับก็จะได้บอกให้ sell hedge ลงมาบ้างนะเพราะมันตอนที่เขาลากลงมาเนี่ย เราจะได้ทำกำไรขาลงมาบ้างนะครับคือถ้ามันลงลึกกว่านี้อีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะคัดพวกนี้ไม่ไหวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่ำนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็มาดูกันแล้วกันนะ ที่ส่งไปนะที่ส่งไป อันนี้เป็น XAU นะ ก็ตอนนี้ถ้าดูโมเมนตัมนะครับ low ก่อนหน้าอยู่ 1812 ใช่ไหมครับหลุดแล้วนะ ที่ลงมาลง ตรงนี้เป็น 18 เดี๋ยวนะครับ 1812 ตรงนี้นะ หลุดแล้วนะครับ ภาพเมื่อวานนะครับ ลงมานะครับ แล้วเด้งไปเมื่อเช้า 1822 นะ แล้วก็ปรับลงมาเด้งปรับลงมาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงมานี่นะฮะ1807 1803 ถ้าตามสัดส่วนน่าจะลงโซนนี้ 1805 1803 นะ แต่ ถ้ามันเด้งแถวๆนี้ ชุดที่จะเด้งกลับได้ก็อยู่ประมาณสัก 1810 1214 นะครับ มีโอกาสจะยังไม่ผ่าน แนวตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่อยลงมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นช็อตต่อเลยนะ ถ้าลงแล้วก็เด้งน้อยๆจะลงมาใหม่ นะครับ ถ้าตอนนี้เลยครับเราดูแค่ชุดนี้ก่อนว่าเขาจะลงถึงไหนข้ามนี้ นะครับ แนวที่พอลงได้นะครับ 07 03 นะครับ ถ้ามันเด้งกับ 03 คนที่ติด buy ไม่สูงมากควรปรับพอร์ตนะครับ คนที่จะ buy รอสัญญาณกลับตัวก่อนดีกว่านะครับ คนที่ sell มาแล้วนะครับ เหนือ 1818 เนี่ย อันนี้ค่อย ถือต่อได้นะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะลงมาก่อน นะครับ เรายก เลื่อน trailing stop ตามมาหรือว่ากันทุนไว้นะครับ มันจะได้เปรียบนะฮะ น่าจะลงมาใกล้ๆ1,800ได้อยู่นะครับ ถัดมานะครับเป็นตัว BTC นะ BTC เมื่อเช้าเป็นแบบนี้เลยนะ ลงมาก่อนนะ เมื่อเช้าเนี่ย นะครับเขาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้มานะครับ เมื่อคืนเนี่ยเขาเด้งมาตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับ 20,000 กับ 400 นะครับ แล้วก็ลงมาทิ้งมา 1 2 นะครับ อันนี้มองเป็นขึ้น 3 ได้ นะครับ ถ้า 3 จบแถวนี้มันจะเด้งไป 4 ได้นะ แต่ถ้ายังไม่จบมันจะลงอีกนิดนึงนะ 18,800 นะ ถ้า ไม่หลุด 18,800 ก็มีโอกาสเด้งไปทีนึง แต่ถ้าอย่างของคุณทีติด 21,000 เนี่ย เกรงว่ามันยังไม่ถึงนะ คือถ้ามันเด้งให้จริงๆ ใกล้ๆ 20,000 เนี่ย อาจจะต้อง sell hedge ไว้อีกทีนะ เพราะว่ามันมีโอกาสจะลงมาอีกชุดหนึ่ง นะครับ แล้วถ้าลงอีกชุดหนึ่งรอบหน้ามาทดสอบ low เดิม นะครับ ถ้าทดสอบ low เดิมประมาณ 17,600 เนี่ย ถ้ามันหลุดเนี่ยลงลึกเลยนะรอบหน้าเนี่ย อาจจะลงไปถึง14,000เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าจำเป็นต้องอัปเดตในภาคค่ำเดี๋ยวผมอัปเดตทีนะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเด้งนะครับ ในสำคัญด้านล่างตอนนี้ก็คือประมาณ 18,800 นะครับ เพราะถ้าเด้งขึ้นมา 19,500 19,600 19,800 นะครับ อาจจะมองว่าแค่เด้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะเด้งเนี่ยมันต้องลงมาถึงแนวสำคัญก่อนแล้วค่อยเด้ง อารมณ์ประมาณนี้ นะครับ ถัดมาเป็น ETH นะ ETH คล้ายๆกันนะครับ ETH เนี่ย ที่ลงมาเมื่อคืน น่าจะลงมาจากตรงนี้เหมือนกันเนาะ ETH เนี่ยก่อนหน้านี้ลงมาลงเด้ง ลงแล้วก็เด้งนะครับ แล้วก็ลงมา ETH ก็ใกล้ๆถึงแนวเด้งแล้วเหมือนกันนะ อาจจะเด้งประมาณใกล้ๆ 1,000 นะครับ แล้วก็เด้ง พอเด้งเนี่ย ถ้ามันเด้งน้อยๆ 1,090 1,120 แถวนี้นะครับ มันอาจจะลงมาต่อนะ ถ้าหลุด 1,000 มารอบหน้ามาทดสอบ 925 นะ หรือ 880 ถ้าหลุด 880 นี่ลงลึกเลยนะครับ มันจะกลายเป็นแนวโน้มอีกแนวโน้มขาลงอีกชุดหนึ่ง ซึ่งจะลงลึกเลยนะครับ เดี๋ยวต้องตามดูกัน แต่เบื้องต้นเนี่ย มันอาจจะมีเด้งแถวๆ 1,000 นะครับ ถ้าเด้งน้อยๆ ค่อยๆ sell กลับมาใหม่นะครับ หรือว่าถ้าใครติด buy อยู่สูงไม่มากนะครับ ใกล้ๆกับ 1,100 เนี่ยเขาขึ้นไปให้ควรปรับพอร์ตก่อน นะครับ ในกรณีที่เขาจะกลับตัวจริงๆอ่ะมันจะมีย่อทีหนึ่ง แล้วก็ไม่หลุด low เราค่อย buy ใหม่ยังทัน แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้ามันเด้งให้ถึงทุน buy ควรปิดพอร์ตก่อนนะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสจะลงต่อ ซึ่งถ้าลงลึกกว่านั้นเราอาจจะตัดขาดทุนไม่ไหวนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งเป็น GU นะ คือเดี๋ยวก่อนจะดู GU ให้ดู dollar index ก่อน คือ dollar index เนี่ยมัน ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันลงมาก่อนใช่ไหม ยก high นะครับ แล้วยก low ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้มัน new high ผ่านวันนี้มาแล้วนะครับเขาเรียกว่าขึ้นมาโซน101นะครับ พอผ่านโซน100มา มันจะเป็นเขาเรียกว่าสัดส่วนขยายนะ extension นะ พอ extension เนี่ยมันจะขึ้นมาทดสอบ high นี่นะครับ 105.75 นะครับ อาจจะมาติดตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันไม่ติด สมมติว่าไม่ติดนะ มันจะวิ่งฉิวขึ้นมาเลย พอวิ่งฉิวเนี่ย ฝั่งที่ตรงข้ามจะลงหมดเลยนะ ตอนนี้ก็ถ้าดูตรงนี้เลยนะ แท่งนี้นะ ที่ลงแน่ๆตอนนี้คือ นะครับ XAU นะ EU จะชัดที่สุดนะครับ แล้วก็ GU นะครับ BTC เนี่ย ต้องดูชุดขึ้นด้วย แต่ตอนนี้ลงนะครับ ETH ก็ลง นะครับ คือตอนนี้ dollar index เราพูดถึง ความแข็งค่า อ่อนค่าค่าเงิน USD นะ ถ้าขึ้นก็คือแข็งใช่ไหม ถ้าลงก็คืออ่อน นะครับ ถ้าต่ำกว่า100เนี่ยคืออ่อน นะครับ มากกว่า100คือแข็ง นะครับ ถ้าเป็นเอฟเฟกแบบนี้100บวกเนี่ยครับ มันจะไปกดดันฝั่งที่ผมพูดถึงตัวนี้นะ แต่ถ้าเราไปดูในฝั่งเดียวกันกับเขาเนี่ย พวก UCAD นะครับ หรือว่า UJ นะครับ หรือว่า UC Swiss ฟังนะครับ โดยส่วนใหญ่พวกนี้จะขึ้นนะ แต่ต้องไปดูกราฟด้วยนะครับ แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ย พวกนี้จะฝั่งเดียวกันนะครับ ทิศทางขึ้นเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นนะครับ เมื่อกี้ให้ดู GU GU ก็น่าจะลงอ่ะทีนี้ นะครับ เมื่อกลางวันเขาเด้งขึ้นไปนิดนะ ไปทำไส้ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็โมเมนตัมมันลงแบบนี้ครับ ลง เด้ง ลง เด้ง ลงเนี่ย มีโอกาสจะหลุด low นะ ใครมีฐานะของ GU นะ ฝั่ง sell นะครับ ลองถือมาทาง 1.21 นะครับ 1.208 1.206 เนี่ยมีโอกาสลงทางนี้นะครับ ในกรณีที่หลุด 1.206 เนี่ยจะลงลึกเลยนะครับก็ลองถือดูก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ในภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราดู XAU ล่าสุดอีกทีนะครับ XAU ล่าสุด อันนี้เป็นภาพของเมื่อวานใช่ไหมเดี๋ยวเอาออกก่อนนะ ให้ดูภาพล่าสุด อันนี้มันเด้งไป1822นะครับเมื่อเช้าเนาะ แล้วก็จะลงมาต่อได้ ดูตรงนี้ออกไหม ลักษณะนะครับเมื่อเช้าเนี่ยเขาเด้งน้อยอันนี้เราดู time frame 1 ชั่วโมงดูลองดูสัก15 นาทีครับ เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้ามันเด้งนิดเดียวเห็นไหมครับ เราวัด high วัด low แบบนี้ไปนะ เห็นไหมว่ามันเด้งมาแค่ 38.2% ชุดถัดมาเนี่ย มันมีโอกาสจะลงกว่านี้ นะครับจากข้อมูลที่เรามีนะเราเห็น swing high ก่อนหน้าชุดหนึ่ง นะครับเราก็จะวัดเทียบลงมา เอามาวางที่ตรงไหนเอามาวางที่ high นี่ใช่ไหม นะครับตามสัดส่วนเนี่ยถ้าตามตัวเลขเนี่ย ตัวเลขพวกนี้มาจากไหนครับ มาจากการเทียบลงมานะ ตอนที่เขาเด้งขึ้นมาเห็นไหมครับเด้งมาที่นี่ใช่ไหม เวลาเราวัดเทียบเนี่ยเราก็ ถ้าเราใช้ Fibo เราก็วัด แบบนี้ลงมาใช่ไหมเป็นตัวเลขของ Fibo แต่ถ้าไม่มี Fibo เราก็จะใช้ตัวอันนี้วัดขึ้นมา เราก็เทียบแบบนี้แหละเห็นไหมความยาวเทียบลงมา อันนี้แค่1 ต่อ 1นะแต่ถ้าเราวัด Fibo มันจะแม่นยำกว่า นะครับเวลาเขาลงมา สังเกตว่ามันลงมาก่อนใช่ไหมครับแล้วเด้งน้อยๆพอเด้งน้อยๆมันลงมาใหม่ นะทิศทางก็ประมาณนี้นะ ฉะนั้นนะครับค่ำนี้ ถ้าตามสัดส่วนแล้วมันจะลงมาทางนี้ต่อได้นะครับ นี่1807 1805โดยประมาณนะ แต่ถ้ามันเป็น สัดส่วนขยายเนี่ยเราจะเห็นว่า detail ย่อยๆนี้มันมีลงมาก่อนใช่ไหมลงเด้ง นะครับเราจะวัดลง ก็ถ้าในภาพเล็กๆนะ สัดส่วนเดียวกันใกล้เคียงกันจะอยู่ประมาณนี้0604เนี่ยแถวเนี้ยก็มีโอกาสลงมาถึงนะครับด้านบนเราอาจจะตี trend line และความชันมานิดนึงครับ มันก็ยังไกลอยู่นะ มันยังไกลเส้นความชันอยู่นะครับยังไม่กลับตัว ก็สรุปว่านะครับ XAU ค่ำนี้นะ เมื่อกี้ทำ low ไว้แถว109นะครับมีโอกาสจะลงมาถึง 1807นะครับ1804นะครับถ้ามันมากกว่านั้นมี 1,800 นะครับคำถามของคุณอารุ่งบอกว่า buy 18 ได้ไหม1800 ได้ไหม ก็พอได้แต่ว่าควรจะให้เขากลับตัวก่อน นะครับ ควรจะเห็นแท่งกลับตัวก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ดอลลาร์ index นะครับ XAU Bitcoin นะครับ ETH แล้วก็ GU นะครับสวัสดีครับ